I promise to be your friend, to comfort you, and to listen to you, to celebrate your successes and to support your struggles, to love you, respect you, and tenderly care for you through all the days of our lives.
You may slide the ring all the way onto the finger.
สวัสดีค่ะ วันนี้หมิงจะมาพูดกันแต่งงานในออสเตรเลียนะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนสงสัยมาเหมือนกันว่าหากเราไม่ใช่คนออสซี่เนี่ยเราสามารถแต่งงานตามกฎแบบทำพิธีแบบฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมตอบเลยว่าได้นะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น Australian Citizen หรือ Permanent Resident นะคะ คุณเป็นนักเรียนของ International Student ก็สามารถแต่งงานตามแบบฉบับพิธีของเขาตามกฎหมายอะไรเงี้ยได้เลย แล้วนอกจากนี้ก็คือเราสามารถเลือกสถานที่ได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นที่แบบทะเลภูเขาน้ำตกสวนสาธารณะหรือตามโรงแรมที่ไหนก็ได้ที่อยู่ในออสเตรเลียค่ะ เราสามารถเลือกสถานที่ได้นะ โดยแต่ละที่ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันไปนะ เขาจะคิด rate ชั่วโมง เดี๋ยวหมิงจะทิ้งค่าใช้จ่ายไว้ที่ท้ายท้ายคลิปนะคะ แต่ว่าของหมิงอะที่แต่งไปอะหมิงอะไม่ได้จ่าย เพราะว่าเราโทรไปถามเขาที่ council อะค่ะ เป็นเหมือนคนดูแลเขตเขตนั้นน่ะเอ่อสถานที่ตรงนั้น เราก็โทรไปถามเขาก่อนว่าเนี่ยเราอยากได้ที่ตรงนี้นะเอ่อเขาคิดเงินเราเราต้องจ่ายไหมแล้วมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะที่ที่หมิงเลือกมันเป็นค่อนข้างหลบมุมอะค่ะมันไม่ได้อยู่กลางสวนที่มันจะแบบ เด่นๆสวยๆไม่ใช่นะคะ ก็คือจะหลบมุมแต่ที่ก็ค่อนข้างสวยนิดนึง เราก็โทรไปถามเขาเขาก็แบบ you ไปเอาที่นี่ได้เลย you ไม่ต้อง book ไม่ต้องไม่ต้องจ่ายเงินไม่เสียค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยแต่ว่า you ต้องรีบไปนะตอนเช้าเผื่อมันมีคนอื่นมาชน อ่ะเราก็ดีใจมากเลยพอเราแต่งตอนเช้าใช่ไหมคะ เราก็ได้ที่นั้นเลย perfect มากชอบมาก ก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรอะค่ะ ส่วนการแต่งงานนะคะ เราจำเป็นต้องมี celebrant นะ ก็คือนายทะเบียน ที่ถูกต้องตามกฎหมายที่สอบมาเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาจะคือผู้ดำเนินการแต่งงานเริ่มตั้งแต่เริ่มพิธีจนถึงจบพิธีนะคะ เราสามารถเช็คได้ว่าอะไรอยู่เขตไหน เราจะหา celebrant ได้จากการ search ในเว็บไซต์อะค่ะว่าเข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์ list of Commonwealth Registered Celebrant นะคะ ก็คือเลือกเอาอยู่เขตไหนก็ลองหาดูลอง search ดูอะค่ะ การแต่งงานที่นี่นะคะจะไม่ได้เหมือนที่ไทยเนาะก็คืออย่างเช่นแบบอีก สองสามเดือนเราจะแต่งแล้วก็คือแค่ organize ชุดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือแต่งได้นี่ไม่ใช่ แต่ที่นี่ก็คือเราต้องยื่นฟอร์ม เอ็น โอ ไอ เอ็ม ก่อน หรือที่เรียกว่า Notice of Intent of Marriage นะคะ ก็คือเป็นฟอร์มที่นายทะเบียนเนี่ยเขาจะเป็นคนยื่นให้กับ บี ดี เอ็ม ที่ไทยก็น่าจะเป็น อำเภออะประมาณประมาณนั้นน่าจะเป็นอำเภอคือ นายทะเบียนเนี่ยเขาจะเป็นคนยื่นเพื่อแจ้งว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีงานแต่งงานของเรา ที่นี่วันนี้คือควรจะส่งฟอร์มเนี้ย ขั้นต่ำก่อนแต่งเลยคือหนึ่งเดือนนะขั้นต่ำนะแต่มากที่สุดได้เลยก็คือสิบแปดเดือน
เอกสารที่ใช้ในการยื่นฟอร์มก็จะมีตามนี้นะคะ และทุกใบต้องเซ็นสำเนาถูกต้องโดย เจ พี หรือ Justice of the Peace นะคะ คือไม่สามารถเซ็นสำเนาถูกต้องได้ด้วยตัวเองนะคะ
ซึ่งนายทะเบียนจะส่งเอกสารอันเนี้ยเพื่อที่ว่าเราจะได้ใบเหมือนเป็นใบ Certificate of Marriage มาเซ็นในงานแต่งต่อหน้าพยานต่อหน้าทุกๆคนในงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็จะได้มาจาก Commonwealth of Australia นะคะ ซองเขาจะเป็นอย่างนี้ ส่วนใบจริงๆก็จะแบบ หรูหราหมาเห่านะคะ ก็จะเป็นตรงนี้ชื่อเราชื่อ celebrant ใครสถานที่ที่ไหนใครบ้างเราเราทรายพยานทราย แล้วหลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือนหลังแต่งงานนะคะ ก็จะมีโพสต์มาส่ง ก็เราก็จะได้ใบที่เป็นเหมือนใบ Official อะค่ะ เป็นใบ Standard ซึ่งใบนี้อะเวลาเราทำธุรกรรมต่างๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าหรือยื่นอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย เราต้องใช้ใบนี้ เราจะไม่ได้ใช้ใบแรกที่เราเซ็นกันในงาน เพราะว่าใบนั้นจะไม่ใช่ official นะคะ เราจะต้องใช้ใบนี้ ประมาณนี้จ้า
I dream it all the time, girl. Waking up warm in your arms and without a care. No money ain't a problem, girl. Just give me the time and the place.
ค่ะ แล้วก็มาในส่วนของลำดับขั้นตอนพิธีในการแต่งนะคะ คือลำดับขั้นตอนคือง่ายมากเร็วมากเร็วจนแบบฮะจบแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือของไทยก็คือแบบ ยาวนานมากเช้าเย็นเย็นข้ามวันได้ข้าม ก็คืออันนี้คือ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีจบ แล้วขั้นตอนนะคะก็คือ ตัว celebrant น่ะกับเจ้าบ่าวจะไปรอเจ้าสาวอยู่ที่สถานที่แล้ว ก็คือเขาก็จะไปยืนรอเราก่อน เขาก็จะเปิดเปิดเปิดพิธีทั่วไปแนะนำตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือกล่าวคำนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยกับแขกที่อยู่ในงานที่รออยู่ แล้วหลังจากนั้นพอตัวเจ้าสาวไปถึงที่สถานที่อะนะคะ เขาก็จะกล่าวเปิดงานอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะพูดแบบค่อนข้างเป็นทางการ แนะนำตัวอย่างแบบเป็นทางการว่าเขาเป็น นายทะเบียนที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วหลังจากนั้นใช่ไหม เขาก็จะแบบว่าให้ผู้เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวอะมองหน้ากันจับมือกันคือตลอดเวลาในการแต่งอะจะต้องจับมือนะ หลังจากนั้นพอเวลา เขากล่าวเปิดพิธีอะไรอย่างเงี้ยที่ถูกต้องตามกฎเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าให้คู่บ่าวสาวกล่าวกล่าวคำสาบานก่อน แต่ทะเบียนจะเป็นคนพูดว่าอ่าเนี่ย you เนี่ยชื่อนี้ชื่อนี้จะรับภรรยาคนคนนี้เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายไหม แล้วก็ตอบ I do แล้วเขาก็จะมาถามผู้หญิงอีกทีนึงว่าเนี่ย you จะรับผู้ชายคนนี้เป็นสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายไหม แล้วผู้หญิงก็ตอบ I do อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะให้อ่านคำพวกคำคำกล่าวทั่วไปอะค่ะ เหมือนพวกแบบคำแบบคำกลอนเอยเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก็คืออ่านว่าเนี่ยฉันจะอยู่กับเธอดูแลเธอไปจนวันตายอะไรประมาณเนี้ย ก็คือพออ่านจบแล้วอะ เขาก็จะให้สวมแหวนผู้ชายจะเป็นคนพูดก่อนแล้วค่อยมาที่ผู้หญิงพอผู้ชายพูดจบปุ๊บเขาก็จะแบบ you may like ring อะไรอย่างเงี้ย ก็คือใส่แหวนให้ผู้หญิงแล้วเสร็จแล้วผู้หญิงก็จะเป็นคนพูดบ้าง พอพูดเสร็จก็สวมแหวนให้ผู้ชายเสร็จแล้วคือก็จะเป็นช็อตช็อตนี้คือเหมือนนายทะเบียนต้องการนะคะ ก็คือต้องจูบต้องนานจูบ จูบนานมาก พอเสร็จแล้วเรียบร้อยก็คือ เขาก็จะเชิญไป นั่งบนโต๊ะหนึ่งก็คือจะเป็นโต๊ะที่แบบไว้สำหรับเซ็นเซ็นใบที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้อะค่ะ เป็นใบที่ต้องเซ็นต่อหน้า นายทะเบียน แล้วก็พยานสองคนพยานสองคนที่มาในงานให้เราเป็นเป็นพยานที่จะอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอพอเขาเราเซ็นก่อน แล้วพยานก็จะเซ็นต่ออะไรเงี้ย นี่ จบทุกคน อันนี้คือเสร็จแล้วนะ ก็คือไปยืนตรงกลางเหมือนเดิม แล้วเสร็จแล้วนายทะเบียนก็จะบอกว่า ก็คือกล่าวปิดงานอะไรอย่างเงี้ย โยนดอกเมืองดอกไม้ แล้วก็พูดแสดงความยินดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะพูดชื่อของ เจ้าบ่าว พูดชื่อเจ้าสาว พูดเป็นนามสกุลของเจ้าบ่าว แล้วก็แบบขอให้ คบกันรักกันไปนานๆ เขาก็จะอวยพรทั่วไป จบค่ะ จบแล้วงงไหม เร็วมาก คือแบบฮะ ชุดฉัน ฉันแต่งหน้านานมากเลย แต่คือจบแล้วก็ดีแล้ว ก็คือ หลังจากจบงานแล้ว ก็แล้วแต่คนบางคนเขาก็ ปิกนิกกันต่อใน park อันนี้คือจัดงานแบบแบบแบบเรียบๆนะ ก็คือปิกนิกกันต่อใน park ก็คือหรือ ไป ไปทานต่อที่ร้านอาหารอย่างของหมิงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปทานต่อที่ร้านอาหารนะนะคะ ก็คือคุณแม่กับฝั่งคุณพ่อของสามีอะค่ะ เขาก็พาแขกไปเลี้ยงที่ร้านอาหาร ก็คือเหมือน book ไว้อะไรเงี้ย คือก็คือแล้วแต่คนอะนะคะ ว่าจะจัดงาน after party ยังไง บางคนไม่จัดเลยก็มี ก็คือจบจบก็คือจบพิธีก็คือจบ พอถึงที่ร้านอาหารก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็คือแค่ทานข้าวทั่วไปเลยค่ะ เหมือนแค่ไปทานไปเลี้ยงแขกที่มาในงานเป็นการขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมากมาย ในการแต่งงานที่นี่ค่อนข้างง่ายนะคะ ค่อนข้างง่ายมากๆเลยอะ แล้วก็ไม่ค่อยซับซ้อนอะไร แต่ค่าใช้จ่ายค่อนข้าง จุกๆอยู่นะ เพราะว่า เราต้องมี celebrant เนาะ เรายังดีนะที่ของหมิงไม่ได้เสียค่าสถานที่เบาไปเยอะเลย เดี๋ยวหมิงจะบอกอีกทีนึงว่าหมิงแต่งหน้าเท่าไหร่ ช่างภาพเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ชุดแต่งงานเท่าไหร่ คือมันก็จะเป็นราคาคร่าวๆนะคะ ราคากลางๆนะ ไม่ได้เป๊ะอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่คนจะหาได้อะเนาะ เดี๋ยวเราไปลองไปดูราคากันจ้า
'Cause I would go the distance for you, baby. I travel round the world if you would let me. Together, oh, you always get me feeling better, and I know you stay by my side. You make me feel much better, 'cause girl, we're good together. Oh, you know I would.
ราคา celebrant อยู่ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เหรียญนะคะ ของหมิงเลือกที่ แปดร้อยเก้าสิบ เพราะว่าเลือกแบบ full package ค่ะ ในส่วนของชุดแต่งงานเราต้องซื้อขาดเลยนะคะ ทั้งของหมิงแล้วก็ของแฟน คือที่นี่จะไม่มีให้เช่านะคะ ต้องซื้อเท่านั้นค่ะ ส่วนค่าแต่งหน้าของหมิงนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญ เนื่องจากหมิงแต่งไกลมากเลยอยู่ที่นิวคาสเซิลนะคะ ก็เลยต้องเพิ่มค่าเดินทางให้พี่เขา อันนี้เป็น อินสตาแกรม นะคะ ลองเข้าไปดูได้นะคะ ราคาช่างภาพของหมิงอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะคะ ได้ทั้งรูปทั้งวิดีโอคือถูกมาก แล้วหมิงเหมาตัวเขาทั้งวันเลยนะ ลองติดต่อไปได้ที่ Facebook นี้จ้า อันนี้จะเป็นค่าสถานที่ outdoor กลางแจ้งนะคะ ก็คือจะมีค่าใบสมัคร หนึ่งร้อย เหรียญ ค่าสถานที่ขึ้นอยู่กับสถานที่แต่ละที่ว่ามีชื่อเสียงขนาดไหนนะคะ ขั้นต่ำคือ หนึ่งร้อย เหรียญต่อชั่วโมงนะคะ ลองติดต่อดูสนใจที่ไหนลองโทรไปถามเขาซิลหรือเช็คในเว็บไซต์ดูนะคะ
Unwinds words and rhymes here in this wonderland. Hopes and dreams play their themes here in this one.
Um, I would like to say uh, thanks everyone for coming today. It's a very special day for us. Uh, we um, really appreciate it, you know, that you guys come to see us. I know that it's a bit like you could say dangerous or hard to come with all the COVIDs going on, but you guys still come, and we really appreciate that. And we would also like to thank uh, Mom and David for organizing all this like restaurant and everything for us. So thank you guys, and thank you everyone for coming. Yeah, that's it. Thank you. Thank you, and enjoy the rest of your night. Thank you. <laughs> That's it. Good speech. And I didn't even write that. Holy.